คำพยาน นางเกศินี แดงไธสง ข้าพเจ้าเป็นนักศึกษา CCI Training คริสตจักรไลฟ์เซ็นเตอร์พัทยา จังหวัดชลบุรี ก่อนที่จะเข้ามาเรียน CCI Training ข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์แล้ว แต่ยังไม่เข้าใจหลายอย่าง ไม่สามารถเอาไปแบ่งปัน บอกต่อผู้อื่นได้ เรียบเรียงไม่ถูก ตีความพระคัมภีร์ไม่เป็นตอบคำถามคนอื่นไม่ได้ เป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้ามาหลายปี แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือพัฒนาด้านความเชื่อ ด้านการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ และอีกหลายๆอย่าง ข้าพเจ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น อยากให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ หลังจากได้เข้ามาเรียน CCI Training ข้าพเจ้าได้เข้าใจในการเป็นคริสเตียนมากขึ้น จากการได้เข้ามาเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ ได้รู้จักหลักการการอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น การตีความหมายพระคัมภีร์อย่างถูกต้อง และรู้วิธีอ่านพระคัมภีร์อย่างไร โดยไม่ออกนอกคำสอนของพระคัมภีร์ ไม่คิดเอาเอง มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด และการอ่านพระคัมภีร์ที่ไม่เข้าข้างตัวเองเหมือนเมื่อก่อน รวมทั้งนิสัย คำพูด การกระทำต่างๆ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตามที่พระคัมภีร์สอน จบการเรียน CCI Training แล้ว จะนำไปใช้อย่างไร เมื่อจบการเรียนในหลักสูตรนี้แล้ว ข้าพเจ้าจะนำความรู้ความเข้าใจนี้ไปหนุนใจ และแบ่งปันผู้อื่นต่อไป และมีเป้าหมายที่จะไปประกาศนำวิญญาณ และเปิดคริสตจักรในที่ที่พระกิตติคุณยังไปไม่ถึงในภาคอีสาน ขอขอบคุณสถาบัน CCI Training และอาจารย์ผู้ฝึกสอนที่ให้โอกาสข้าพเจ้าได้เข้ามาเรียน ขอพระเจ้าอวยพระพร